ท้าให้ลองเลย วิธีป้องกันรอยแตกลาย ด้วยสูตรธรรมชาติ ให้กลับมาเนียนสวย รอยแตกลาย คือลายเส้นที่มองเห็นได้ชัดบนผิวหนัง มันสามารถเกิดขึ้นได้บนหน้าท้อง หน้าอก แขนท่อนบน ต้นขาและบั้นท้าย แม้กระทั่งการตั้งครรภ์ ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุหลัก ที่ทำให้เกิดรอยแตกลายขึ้นได้ นอกจากนี้ สาเหตุอื่นๆได้แก่ น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างรวดเร็ว การเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ปัจจัยทางพันธุกรรม ความเครียด และการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายในผู้หญิง รอยแตกลาย สามารถสั่นคลอนความมั่นใจของผู้หญิงได้อย่างง่ายดาย โชคดีที่มีวิธีทางธรรมชาติมากมาย ช่วยคุณกำจัดอาการอันไม่น่าพึงประสงค์เหล่านี้ให้หายไปได้ ว่านหางจระเข้ ว่านหางจระเข้ถือเป็นสิ่งที่สามารถรักษาปัญหาด้านผิวหนังมากมาย ได้อย่างทรงประสิทธิภาพ มันประกอบด้วยสารอาหารที่แตกต่างกันมากมาย และมีสารที่ช่วยในการรักษาแผลไฟไหม้ขนาดเล็ก พืชชนิดนี้มีคุณสมบัติในการบรรเทาและการรักษา ซึ่งยังสามารถนำมาใช้สำหรับการรักษารอยแตกลายได้ด้วย น้ำมะนาว ใช้น้ำมะนาวคั้นสดในการกำจัดรอยแตกลาย มะนาวมีกรดธรรมชาติ ซึ่งช่วยในกระบวนการรักษา และลดรอยแตกลาย ผิวถูกทำลาย สิว และรอยแผลเป็นอื่นๆ โดยการนำน้ำมะนาว มาใช้นวดเบาๆ บนบริเวณที่คุณต้องการ น้ำมันฝรั่ง น้ำมันฝรั่ง คือสุดยอดเครื่องมือ เมื่อนำมาใช้รักษารอยแตกลาย เพราะมันประกอบไปด้วย วิตามินและแร่ธาตุ ซึ่งมีความสามารถในการฟื้นฟูเซลล์ผิวหนัง หั่นมันฝรั่งเป็นชิ้นหนาๆ นำมาถูบริเวณที่ต้องการ ประมาณ สามถึงสี่ นาที ล้างบริเวณที่ขัดถูออก ด้วยน้ำอุ่น หลังจากน้ำมันฝรั่งที่คุณถูแห้งแล้ว ทำตามวิธีนี้ทุกวัน จนกระทั่งเห็นผลลัพธ์ น้ำมันมะกอก น้ำมันมะกอกประกอบด้วย สารอาหารและสารต้านอนุมูลอิสระมากมาย ซึ่งช่วยในกระบวนการกำจัด ปัญหาสุขภาพหลากหลาย รวมถึงรอยแตกลายด้วย นำน้ำมันมะกอกมาทา บริเวณผิวที่ต้องการเป็นวงกลม และนวดเบาๆ การนวดนี้จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตให้ดีขึ้น และยังช่วยลดรอยแตกลายอีกด้วย ล้างผิวของคุณออกหลังจากนั้นครึ่งชั่วโมง น้ำมันละหุ่ง งานวิจัยได้แสดงให้เห็นว่า น้ำมันละหุ่งไม่เพียงแต่ให้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม ในการกระตุ้นการเจริญเติบโตของเส้นผมเท่านั้น แต่ยังเป็นสุดยอดเครื่องมือ ที่ช่วยป้องกันรอยแตกลายอีกด้วย นำน้ำมันละหุ่งมาทาบริเวณที่ต้องการ และนวดเป็นวงกลม ทำประมาณ สิบห้า นาที หลังจากนวดเสร็จแล้ว ใช้ผ้าขนหนูบางๆ วางลงบนบริเวณที่นวด เติมน้ำอุ่นลงในขวด และนำมาถูผ่านผ้าขนหนูประมาณ ยี่สิบ นาที หากคุณทำตามวิธีนี้ทุกวันเป็นเวลาหนึ่งเดือน คุณจะเห็นผลลัพธ์ที่ทำให้คุณต้องตกตะลึง น้ำตาล น้ำตาลทรายขาว คือหนึ่งในเครื่องมือที่ดีที่สุด สำหรับการกำจัดรอยแตกลาย คุณสามารถนำมันมาทำเป็นมาสก์ลอกได้ด้วย ที่คุณต้องทำคือ ผสมน้ำตาลหนึ่งช้อนชา กับน้ำมันอัลมอนด์หลายๆหยด อ้างอิง Natural Health Care for You dot com อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพเฮล ขอบคุณมากค่ะ และขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ